มานี่มานี่ มาเลย
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
บรรยากาศหนาวมากครับ อยากอะไรเดียวไหม
อยากจะมีใครสักคน
โอ้ลาวโอ้ลาวโอ้ลาว
เป็นกะยัง
เป็นกะยัง
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เรามาถึงที่พักกันแล้วนะครับ นะ เซียโหลจากน่านครับผม และที่ที่พวกเราได้เลือกพักกันคืนนี้นะครับ ก็คือนาป่วนโฮมสเตย์ครับ เป็นโฮมสเตย์เล็กๆ ตั้งอยู่ในอำเภอปัวจังหวัดน่าน แล้ว location ของที่นี่นะครับ คือบอกว่าดีมากเลย เพราะว่าเป็นโฮมสเตย์หลังเดียวที่ตั้งอยู่กลางทุ่งนานะครับ มองไปทางไหนเนี่ยครับ ก็เห็นแต่วิวทุ่งนา ภูเขา แล้วก็ท้องฟ้า ซึ่งเป็นวิวที่สบายตามากๆเลยนะครับ โฮมสเตย์ที่นี่นะครับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการอยากมาพักผ่อนกับก๊วนเพื่อน หรือว่าครอบครัวประมาณสัก 8-10 คนนะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีถึง 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำแล้วก็ยังมีบริเวณต่างๆ ให้ใช้มากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องครัวสระว่ายน้ำดาดฟ้า หรือใครเบื่อๆอยากจะร้องเพลงที่นี่ก็มีคาราโอเกะให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะ รับลันกันนะฮะ
คนน่านใจดีทุกคนครับ
ขับรถมา2 วัน
หัวลาวนี่มี
ไปไหนไม่ได้เลย
ครบเลยโอ้
อุ้ยคุณแต่ผมว่าอากาศดีอยู่นะ
ดีไหม
ดีสมัย10 ดาวเลย
อืม
มาเที่ยวเหนือมันต้องกึ่งฝนกึ่งหนาว
โอเคกลับมาดูอาหารนะ นี่ นี่ ว้าว โอมามิได้พี่เลยแล้ว
ไป
สัตว์สัตว์สัตว์กูส่งอะไรนี่เหี้ย ส่งเครื่องนะเว้ย
มานี่มานี่มาเลย
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำให้
ค่ะตอนนี้เวลา บ่าย 2:37 เรากำลังจะไปที่
ดอยผักกาด
ไม่ใช่ ดอยสกาด
ฝนตกอีกแล้ว ไม่รู้คืนนี้จะเมากันไหม ฉันก็เริ่มจะไม่แน่ใจ แค่ดื่มสองขวดไป เท่านั้นเท่านั้น ไม่เท่านั้น
โอเคค่ะ เดี๋ยวก็
ไปเจอบนดอย
ไปเจอกันบนดอยสกาดนะคะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึง ดอยสกาดใช่ไหม
แต่สกัด
แต่ว่าด้วยความที่แบบว่าหมอกลงหนามากครับทำให้มองอะไรไม่เห็นเลย ตอนนี้ก็พยายามหามุมถ่ายรูปกันอยู่ แต่อากาศดีมากเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับ
ได้เลย
ไอ้วุฒิได้ดี
บรรยากาศหนาวมากครับ อยากได้เดียวเหมือน
อยากจะมีใครสักคน
โอ้ลาวโอ้ลาว
โอ้
ลาว
เป็นกะยั่ง
เป็นก็ยัง
โอ้โห
เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะฮะ
ไกลกันเหลือเกินนะฮะในจุดนี้
ณจุดนี้
โอ้ยที่สุด
บ้านสกาดกม8 เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินยอดฮิตสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในอำเภอปัวครับ ที่นี่นะครับมีทั้งที่พักและร้านกาแฟครับ คอยบริการให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ครับ จิบกาแฟร้อนๆไปชมวิวแบบนี้ไป เป็นอะไรที่
ที่สุดเลยเว้ยแก
แต่ครับ ไหนครับวิว
โอเคบรรยากาศนะบรรยากาศในร้านดีมาก ดูหมอกนะฮะดูหมอกด้านหลังมองไม่เห็นอะไรเลย หมอกนะฮะ
เนี่ยตั้งเองก็แป๊บวงไม่รู้แล้วกว่ามีกี่สิบคนได้อยู่ ทำอะไรคะ
มื้อเย็นมื้อเย็นอินน่านมื้อเย็นอินน่าน
โคตรฟินบอกเลยโคตรฟินดอเลย
มันมี
ดอเลย
มันมีภาษาไทย
ร้อนเลยเบื่อเนี่ยบอกไม่เป่าที่แม่ก็เป่าถึงเดียวก็ปักก็ปักก็ปัก
ดูเนี่ย
รอ
นี่นะฮะสภาพแต่ละคนทั้งวันมาแล้ว
แบบอิดโรยและหิวโซมาก
สู้ตาย
สู้ตายเป็นปืนในสู้ตายเป็นปืน
โยบุงโยบุง
yes yes yes
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เวลาประมาณกี่โมง 8 โมง
เที่ยง
เราก็ได้เช็คเอาท์เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะเดินทางไป
สปัน
สปัน หมู่บ้านสปันนะฮะ นี่ จะบอกว่าหลงรักที่นี่มากครับ ดีมากเลยโฮมสเตย์ที่นี่ และที่ประทับใจมากๆเลยนะครับ ก็คือพี่หมวยกับน้องเรนะครับสองคนนี้เนี่ยคอยบริการเราเหมือนญาติมิตรเลยครับ ซึ่งอบอุ่นมากๆเลยนะครับ
สภาเป็นไงบ้างครับ
โอ้ my god สภาเป็นไงบ้างครับ
รีวิวรสชาติมะเขาเลยนะครับ
จี๊ดมากครับ ต้องลอง
คือจำเป็นต้องเล่นใหญ่ขนาดนี้ไหม